สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 31 มกราคม 2568 ค่ะทุกคนค่ะ วันศุกร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการจอเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่ายแยกนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยเว่าผิดพี่น้องเฮ็ดหุ้นไหลมาไหลมาหาลาวสตาร์แล้วค่ะทุกคน ถ้าไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านค่ะ เอาเราไปดูวันที่ 30 ก่อนนะคะ ทุกคนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 30 นะคะ ทุกท่านวันนี้มาแบบงงๆนะคะ หลุดมาหลายมือบอกพี่น้องใจให้เด่น 2 และ 1 นะคะ ทุกคนมา 15512 เข้าคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน 1221 มาเลขเบิ้ลประจำวันด้วยนะคะ ทุกคนเบิ้ล55 นะคะ ทุกคนขาได้กันหรือเปล่าน่าจะได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ1221 บางคนก็น่าจะได้ 55 ด้วยนะคะ ทุกคน ก็ถือว่ามันๆปังๆนะคะ ไปลุ้นต่อวันที่ 31 ค่ะทุกคน วันที่ 31 นะคะ ทุกคนคะก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ทุกท่านขึ้นอยู่กับดวงพี่น้องคะทุกคนล้วนมากับดวงนะคะ ดวงขาขึ้นดวงขาลงพี่น้อง วันที่ 31 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่ 0 และ 9 นะคะ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น 0110 0550 0220 0660 9009 9559 9119 9229 นะคะ FC ขา คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่ 9009 นะคะ คู่ที่ชอบ 1 คู่นะคะเมื่อนี้ใจมักเด้อพี่น้องใจมัก 0660 นะคะ ทุกคน 06 กับ 09 ก็ตัวเดียวกันขออีก 1 คู่นะคะ 0220 ก็แล้วแต่ความชอบ ถ้าชอบก็ตาม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะทุกคน เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข 6 และเลข 1 นะคะ ทุกคนวันศุกร์ เลขเบิ้ลประจำวันคือ 66 และ 11 นะคะ FC ขาเลข 6 กับเลข 1 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันว่าท่านจะชอบหรือไม่นะคะ สำหรับเด่นรอบเช้าอยู่ที่ 0 และ 9 เด่นประจำวันอยู่ที่ 6 และ 1 มาดูค่ะทุกคนเป็น 0660 0110 นะคะ 0660 จับให้เป็นคู่ที่ชอบเนาะพี่น้อง แล้วก็ 0110 นะคะ ทุกคน 9 ค่ะ 9669 9119 9669 ใจบ่ได้จับคู่ให้ถ้าพี่น้องมักก็ค่อยตามเด้อค่ะ พี่น้องบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ ส่วนนะคะทุกคน 0550 9559 9229 ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้า FC ชอบก็สามารถตามที่ใจวางไว้ได้ ถ้า FC ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะทุกคน คนเฮากะมักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ดวงคนเราก็ไม่เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 31 มกราคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ FC ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ